คุยกันก่อนเกมครับ ฟุตบอลยูฟ่ายูโรป้าลีกที่ลิเวอร์พูลจะต้องเปิดบ้านพบกับยูนิโอน แซงกิลัวครับ เกมค่ำคืนวันพฤหัสบดี ความพร้อมเป็นอะไรยังไงวันนี้มาคุยกันนะครับ อย่าลืมครับฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามช่อง wowfootball เอาไว้ด้วยนะครับ เรื่องราวการวิเคราะห์เจาะลึกในวงการฟุตบอลติดตามได้ที่ช่องนี้นะครับ รวมไปถึงกับบริษัท AI Striker นะครับ บริษัทที่นำเข้าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ แบรนด์แรกที่เราเอามานำเสนอกับทุกท่าน ชื่อว่า Be Quiet นะครับ เป็นแบรนด์ดังจากเยอรมนีเลยนะครับ เป็นการนำเอาพวกซิงค์น้ำซิงค์ลม พัดลมระบายความร้อนคอมพิวเตอร์นะครับ รวมไปถึง เคสหรือว่า power supply นะครับ ใครที่อยากได้ก็ฝากไว้กันด้วยกับ Be Quiet โดย AI Striker นะครับ มาคุยกันเลยนะครับ เรื่องของลิเวอร์พูลนะครับ ความพร้อมก่อนเกม ความจริงการให้สัมภาษณ์ของเจอร์เก้นคล็อปก่อนเกมในยูโรป้าลีกเนี่ยโฟกัสมันไม่ได้ไปอยู่ที่เกมเลยนะครับ มันไปอยู่ที่เรื่องราวของการคุยกันหลังจากที่ได้เทปกับเกมที่เจอกับสเปอร์มามากกว่า แต่คล็อปเองก็พูดโดยรวมนะครับ ไม่ได้คือต้องตีความหมายของเจอร์เก้นคล็อปหน่อยเขาไม่ได้ต้องการให้แมตช์เจอกับสเปอร์นั่นน่ะมันต้องมา rematch ซะทีเดียวนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าพูดภาพรวมมากกว่า เหมือนกับว่าโดนถามย้ำมาในเรื่องนี้นะครับเขาก็บอกว่าคือถ้ามันจะต้องแก้ปัญหาจริงๆ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้เนี่ยไม่ได้มองถึงคู่ของลิเวอร์พูลกับสเปอร์อย่างเดียวนะ รวมไปถึงคู่อื่นด้วยก็บอกว่าก็ rematch มันก็โอเคอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ก็ถือว่าไม่ได้โฟกัสว่าเฮ้ยเหมือนตีโพยตีพายว่าคู่ของลิเวอร์พูลสเปอร์จะต้องไป rematch ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ แต่ว่าการโฟกัสของคำถามส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องนั้น แต่ว่าผมขออนุญาตข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ เพราะโอ้โหคลิปถึงเรื่องนี้ก็มีเยอะแล้วนะครับ เราเอาความพร้อมของเกมที่เจอกับทางด้านของยูโดนซังกิลัวดีกว่าลิเวอร์พูลในเกมวันนี้เนี่ยการให้สัมภาษณ์ของคล็อปก็แน่นอนแล้วครับ ไม่มีแน่ๆก็คือโคดี้กักโปนะครับ เจ็บไปตั้งแต่เกมกับสเปอร์ละก็ลงสนามไม่ได้ ทีมก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพิ่มเติมมาจากนั้นนะครับ ผู้เล่นอย่างเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ก็พร้อมแล้ว ในขณะที่ผู้เล่นที่ติดโทษแบนในเกมพรีเมียร์ลีกเคอร์ติสโจนส์รวมไปถึงดิโกโชตาก็เชื่อว่าน่าจะต้องเอาเกมนี้แหละครับในการลงเล่นนะครับ ก็อาจจะสลับกับพวกตัวสำรองที่ก็เป็นเวทีของพวกเขาในรายการนี้อยู่แล้วนะครับ ประตูก็จะพักอลิซงเบเกอร์นะครับให้เควินเคเลเฮอร์เล่น แนวรับ เทรนอาจจะหายกลับมาแล้ว แต่เชื่อว่าเกมสุดสัปดาห์สำคัญกว่านะครับ ก็จะให้โจโกเมสเล่นก่อน แต่เชื่อว่าเทรนก็อาจจะลงมาส่วนใดส่วนหนึ่งของเกม เพื่อที่จะทำให้สภาพร่างกายปรับในเรื่องของ match fit ด้วยนะครับสำหรับเทรน คู่เซนเตอร์ก็จะเป็นโกนาเต้เล่นร่วมกันกับดาวรุ่งอย่างทางด้านของ ควานชานะครับในขณะที่ทางฝั่งแบ็กซ้ายนั่นก็ใช้ซิมิกาสตรงกลางเอนโดที่เล่นได้ดีในเกมเจอกับสเปอร์รวมไปถึงเกมยูโรป้านัดแรกก็จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับในขณะที่กาเฟนแบกก็จะเล่นร่วมกันกับเอนโดอีกคนนึงเนี่ยก็อยู่ที่การยืนตำแหน่งนะครับจะใช้เคอร์ติสโจนส์หรือว่าฮาวิเอเลียสแต่ว่าทั้งคู่ชื่อว่าลงแน่นะครับจะเอาใครขึ้นไปเล่นตัวบนหรือว่าใครเล่นกลางก็อยู่ที่การยืนตำแหน่งแหละส่วนกองหน้าตัวเป้าจะเริ่มจากดิโกโชต้าก่อนนะครับเก็บอาร์วินนูนเยสไว้เป็นตัวสำรองก่อนแล้วอีกคนหนึ่งก็เป็นดาวรุ่งอย่างเบนโดกนะครับ ก็ถือว่าการเจอกับ ทีมอย่างยูนิโอนะแซงกิลัวประมาทไม่ได้นะครับนี่คือทีมจ่าฝูงของฟุตบอลเบลเยียมในปัจจุบันนะครับแล้วก็ถือว่าเกมแรกก็มี1คะแนนมาแล้วด้วยลิเวอร์พูลเองเราเห็นในยูโรป้าลีกตั้งแต่นัดแรกแล้วว่าพอตัวสำรองลงเล่นกันเยอะๆบางทีความเข้าใจในเกมในการเล่นร่วมกันเนี่ยมันอาจจะยังมีไม่เยอะมากงั้นเกมนี้ก็ต้องดูตรงนี้นะครับว่าจะมีความเข้าใจกันที่ดีขึ้นกว่าในเกมนัดแรกหรือเปล่าจะถึงขั้นต้องเปลี่ยนเอาผู้เล่นตัวหลักตัวจริงลงมาเสริมอีกไหมตรงนี้ก็คือเรื่องที่ผมว่าคล็อปเองก็คงจะไม่อยากทำอย่างนั้นนะครับก็อยากให้ผู้เล่นที่เป็นตัวสำรองนะโชว์ฟอร์มได้ดีในเกมแบบนี้ซะมากกว่าซึ่งก็ ต้องรอดูพัฒนาการนะครับผมอยากเห็นก็คือเบนโดกที่เกมแรกก็เอาใจช่วยแหละแต่ว่าก็เล่นได้ไม่ดีซะเลยนะครับขณะที่เอนโดก็ต้องดูว่าจะพัฒนาขึ้นมาได้ดีขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่าหลังจากที่เริ่มปรับตัวต่างๆได้มากขึ้นกราเฟนแบกจะต่อเนื่องไหมเกมแรกเด่นเกมนี้ก็ต้องดูว่าจะดีได้แบบเดิมหรือเปล่าในขณะที่แผงเกมรุกก็ถ้ามองถึงสถิตินะครับก็ลุ้นได้ว่า ซาร่าถ้าได้ลงสนามนะครับก็จะเป็นเกมการเล่นที่ anfield นัดที่150ของโมซาร่านะครับก็ยิงไปแล้ว100กับอีก3ประตูต้องดูว่าการฉลองการเล่นที่ anfield นัดที่150จะทำประตูให้ทีมได้อีกหรือเปล่านะครับแล้วการเล่นในบ้านของลิเวอร์พูลถือว่ายอดเยี่ยมนะครับซีซั่นนี้เล่นในบ้านไปแล้ว4เกมเนี่ยเก็บชัยชนะได้รวดยิงได้ถึง12ประตูนะครับแล้วก็ เกมในยูโรป้าลีกของลิเวอร์พูลเล่นมา3ครั้งหลังสุดเนี่ยยังไงก็จบแชมป์กลุ่มตลอดนะครับแล้วถ้ามองถึงการแพ้ในรายการนี้ครั้งสุดท้ายเนี่ยย้อนกลับไป10ปีก่อนนะครับแพ้ในเดือนตุลาคมนี้แหละก็แพ้อูดิเนเซ่ไป 3-2 ในเกมนั้นแต่ดูแล้วเกมนี้ผมก็ยังมองว่า แม้ว่าเซนกิลัวจะเป็นจ่าฝูงของฟุตบอลเบลเยียมแต่ชุดตัวจริงของลิเวอร์พูลอาจจะเล่นได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าก็ยังมีตัวสำรองที่จริงๆก็คือตัวจริงนั่นแหละไม่ว่าเป็นพวกซาร่าพวกแมคคาลิสเตอร์พวกโซบอสไลน์พวก แม้ทั้งดาร์วินนูนเยสหรือว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ก็พร้อมที่จะลงมาพลิกเกมอยู่แล้วนั้นเกมนี้ผมเชื่อว่ายังไงลิเวอร์พูลก็ผ่านได้ไม่ยากนะครับแล้วก็น่าจะเก็บชัยชนะได้รวด 2 เกมในยูโรป้าลีกก็ลุ้นแล้วก็เชียร์กันได้นะครับเดี๋ยวหลังเกมกลับมาคุยกันต่อกับหลังเกมลิเวอร์พูลว่าเราจะเห็นอะไรดีๆในเกมนี้กันบ้างวันนี้ผมวาวจารุวัฒน์ลาไปแล้วสวัสดีครับ